สวัสดีค่ะ ชื่อสุดากาญจน์ พุ่มพันธ์ม่วงนะคะ ชื่อเล่นออย อายุ 55 ปีค่ะ ทำงานพนักงานรัฐวิสาหกิจ ป่วยเป็นโรคเป็นความดัน แล้วก็เป็นมะเร็งเต้านมค่ะ ป่วยเป็นความดันมาได้สัก ประมาณ 3 ปีค่ะ แล้วส่วนมะเร็งเต้านมนี่เพิ่งตรวจเจอเมื่อปลายเดือนมิถุนาค่ะ ตอนนี้ ก็ประมาณ
พศอะไรคะ
มิถุนา 2566 ปีนี้ก็ประมาณนะ มิถุนากรกฎาคมสิงหาคมกันยาประมาณ 4 เดือนเข้าเดือนที่ 5 เดือนนี้ประมาณเดือนที่ 5 ค่ะ ความดันนี่ก็ไปหาหมอ ปกติแล้วก็กินยา ส่วนมะเร็งเต้านมนี่ ไปตรวจที่โรงพยาบาล หมอเขาก็ใช้วิธี ตัดเนื้อ ตัวอย่างไปตรวจ แล้วหมอก็แจ้งว่าเป็นมะเร็งเต้านม เขาถามหมอว่า เป็นระยะที่เท่าไหร่ คุณหมอเขาบอกว่าตอบไม่ได้เพราะว่าต้องผ่า แล้วก็ถึงเอาก้อนเนื้อนั้นมาดูว่าเป็นระยะที่เท่าไหร่ แล้วก็ตรวจเลือด คุณหมอบอกว่าผลเลือด ปกติ ก็เลยถามคุณหมอว่า เป็นมะเร็งเนี่ยผลเลือดมันไม่มีค่า CA เหรอคะ คุณหมอบอกว่า มันไม่ได้มีทุกอย่าง หมายถึงว่ามะเร็งแต่ตัวบางทีก็ไม่มีค่าเลือด อันนี้เราก็ไม่ค่อยมั่นใจเพราะเราไม่มีความรู้ด้านนั้น ก็เลยถามคุณหมอว่าถ้าผ่าแล้วเนี่ยต้องให้คีโมไหมต้องฉายแสงไหม คุณหมอก็ตอบว่าผมตอบไม่ได้ครับ มันต้องดูว่ามันเป็นยังไงเพราะผ่าออกแล้ว ก็เลยตัดสินใจว่า คุณหมอคะหนูไม่ขอรับการรักษานะ เพราะว่าถ้าคุณหมอตอบไม่ได้เนี่ยก็ไม่รู้ว่ามันจะหายไหมหรือว่าถ้าขอตอบไม่ได้ต้องทำยังไง ก็เลยตัดสินใจว่าขอไม่รับการรักษา คุณหมอถามว่าแล้วจะไปรับการรักษาที่ไหนก็บอกเดี๋ยวไปหา แบบ แพทย์ทางเลือกตอนนั้นคิดว่าจะหาแพทย์ทางเลือก คุณหมอก็ตอบว่าถ้าคุณไม่รักษากับผมเนี่ยคุณต้องตายภายใน1 ปี ก็เลยบอกว่าคุณหมอไม่เป็นไร <laughs> คือมันตายอยู่แล้วคนเราต้องตายตายตอนไหนก็ต้องตายก็เลยออกมาแล้วก็ มาเจอพี่คนหนึ่งเขา มาจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ไปเจอเขาที่ค่ายคือแบบเป็นคนที่ ดูเรื่องคลื่นเสียงบำบัดด้วยค่ะ พี่คนนี้ก็ทำเรื่องคลื่นเสียงบำบัดก็เลยไปคุยกับเขาแล้วพี่เขาบอกว่า เขาเรียกหนูน้องออนนะพี่เขาชื่อพี่ต้อยเขาอยู่สวิตเซอร์แลนด์เขาเป็นมะเร็งเต้านมเหมือนกันเขาก็เลยบอกว่าน้องออนลองไปค่ายหมอเขียวดูสิเพราะว่ามันมี สมุนไพรหรือว่าฤทธิ์ร้อนฤทธิ์เย็นเพราะว่าเราเป็นความดันใช่ไหมเพราะว่าเขาก็เลยบอกพี่อ่ะเป็นมะเร็งเต้านมพี่บินจากสวิตเซอร์แลนด์น่ะมาเข้าค่ายหมอเขียวที่สวนป่านาบุญหนึ่งเมื่อก่อนยังไม่มีทางนี้เพราะตอนนั้นพี่คนนั้นอายุ71แล้วเขาเป็นตอนอายุ50 หนูจำไม่ได้นะเขาบอกเขามานานแล้วพี่บินมา 3-4 ครั้งมาเข้าค่ายคุณหมอเขียวแล้วก็พี่จดทุกอย่างแล้วเอาไปทำตามทุกอย่าง หนูก็เลยตัดสินใจไป search หาว่าค่ายหมอเขียวมีที่ไหนมั่งก็ไปดูมีที่กรุงเทพมีนู่นมีนี่วันนี้หนูอยู่ชุมพรใช่ไหมคะก็ พอ search ไปก็มีอ้าวมีที่ พี่ปูนที่นครศรีธรรมราชก็คิดว่านครนี่ใกล้สุดแหละก็เลยตัดสินใจไปนครก็ สมัครเข้าไปใน ที่เขาช่องทางการสมัครก็ไปเจอที่พี่โส add ไลน์พี่โสไปก็เลย ได้ไปเข้าค่ายก็ไปไม่ครบทุกวันเพราะตอนนั้นทำงานด้วยพอไปถึงก็ ไปนั่งฟังก็จดตามที่อาจารย์หมอเขียวบอกแต่ว่าได้ไม่ครบเพราะไม่ทุกวัน
ไปกลับใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไปกลับ
ไม่ครบทุกวันก็พอเข้าค่ายเสร็จก็คือตอนไปเข้าค่ายก็กินตามที่อาจารย์หมอเขียวแนะนำแต่เป็นคนที่กินอาหารได้เพราะว่าปกติจะเป็นคนไม่กินหวานไม่กินเค็มอยู่แล้วนี่ขนาดไม่กินหวานไม่กินเค็มนะยังเป็นโรคแต่ว่าอาจจะกินอาหารผิดเกี่ยวกับพิษ ฤทธิ์ร้อนฤทธิ์เย็นอย่างเงี้ยนะคะก็ กลับมาก็มาปฏิบัติตามคือ เลิกกินเนื้อสัตว์ทุกอย่างไข่ก็ไม่กินทำตามทุกอย่างแล้วก็คือยา9เม็ดที่อาจารย์หมอเขียวให้ก็ทำก็คือสมุนไพร อาหารแล้วก็ดีท็อกแล้วก็พอก เอา ถ่านแล้วก็ดินสอพองมาพอกแล้วก็ กลับมาตอนแรกก็จะมีความกังวล คนเป็นโรคเนาะเป็นเรื่องปกติที่จะมีความกังวลก็จะไลน์หาพี่โสแล้วก็พี่โสก็แนะนำมาที่ชุมพรมีพี่ที่เป็นจิตอาสาคนนึงก็ชื่อพี่เมธาก็ใหม่ๆก็ไลน์หาตลอดนู่นนี่นั่นเป็นนู่นเป็นนี่อย่างงู้นนี่อาการนี้เขาก็บอกเราก็แล้วมาคิดไปคิดมาเราก็มานั่งเราถามเขาทุกวันเนาะนู่นนี่ก็เกรงใจก็เลยมานั่งนึกถึงที่อาจารย์สอนว่า ญาณเม็ดที่8เม็ดที่9เรื่องธรรมะและเรื่องใจเราก็มานั่งคิดทีนี้ก็เริ่มมาคิดแล้วว่า เนาะมันเป็นแบบนี้เนาะทุกคนก็ตายนะขนาดพระพุทธเจ้าท่านก็ยังมีโรคมันก็คงเป็นวิบากกรรมของเราก็นั่งคิดพิจารณาตัวเองพิจารณามาสักเดือนหรือ2เดือนแล้วอยู่เหมือนใจมันก็สบายขึ้นมาเองอันนี้มันตอบไม่ได้ว่ามันสบายตอนไหนมันก็สบายขึ้นมาเองแล้วก็ไอ้โรคความดันเนี่ย มันตีกลับตอนที่เรากินอาหารตามอาจารย์หมอเขียวมันก็หายไปเป็นอาทิตย์2อาทิตย์แล้วอยู่ก็ตีกลับความดันขึ้นแบบเข้าวัดเนี่ยคนทั่วไปต้องตกใจต้องรีบไปที่โรงพยาบาลคือ190ข้างบน190ข้างล่างประมาณ100กว่าๆนี้นี่จำไม่ได้แล้วนี่ไม่จำแล้วตอนนั้น <laughs> ก็เลยก็ใช้วิธีคืออาบน้ำมั่ง หัวซามั่งกดจุดมั่งกดจุดอะไรกดผิดกดถูกไอ้นี่เส้นหัวใจเส้นเยื่อกดไปมั่วเลยแบบตอนนั้นเป็นนะกดมั่ว <chuckles> แล้วก็ใจมันก็กระวนกระวายเพราะว่าความรู้สึกของเราคือโรคความดันเนี่ยมันขึ้นสมองกลัวมีความกลัวแล้วว่าเส้นเลือดอะไรเงี้ยแต่พอทำใจถ้าเราต้องตายในโลกนี้เนาะรักษาไงมันก็ต้องหายก็ต้องตายถ้าเราต้องเป็นอย่างนั้นเราก็ทำเท่าที่ทุกอย่างที่ทำแล้วถ้ามันไม่ได้ก็คืออย่างนั้นก็ยอมรับเอ๊ะนอนกำหนดใจหายใจเข้าพุทหายใจออกโธยอมรับเอาน้ำแข็งประกบไว้ที่หัวเพราะมันปวดหัวเอามันจะมีซื้อถุงมาก็เอาน้ำแข็งใส่แล้วประคบไว้ที่หัวก็นอนหลับไปกับพุทโธก็ตื่นมามันก็โล่งนะแล้วพอเรามาพิจารณาตัวเองว่าพอเรามีความดันปุ๊บเนี่ยเราจะร้อน เราพอเราร้อนปุ๊บเราก็รีบทำให้ร่างกายเราเย็นลง แล้วก็ตอนนี้ผ่านมาสี่เดือน ก็ตอนนี้ความดันไม่รู้ไปทางไหน มันไม่มาหา <chuckles> มัน
ปกติความดันปกติแล้ว
ใช่ ความดันปกติคือวัด
แล้วก้อนเนื้อยังอยู่ไหมคะ
ก้อนเนื้อนี่ มันจะมีคือบางวันมันจะแบบไม่ปวดมันก็จะยุบคือคลำดูมันก็ไม่มีเลยแต่บางวันมันก็จะมีอาการเหมือนมัน
ค่ะ
ปวดแล้วมันก็บวมขึ้นมาคลำก็ก้อนแข็งๆเพิ่งจะมาพิจารณาได้เมื่อวาน ว่าน่าจะเป็น มันขับพิษพยายามขับพิษออกแต่มันหาทางระบายไม่ได้มันก็เลยบวมมันก็เลยปวดเราก็ใช้วิธีเลยเอา พบพอประคบปุ๊บมันก็เย็นมันก็หายไป ก็เลยคิดว่ามันน่าจะเกิดจากภาวะที่เรายังมีพิษอยู่เราพยายามเอาออกแต่ยังเอาออกไม่หมด
ค่ะ
เป็นแบบนี้
อันนี้เป็นผลที่เรา ใจไร้กังวลไงคะเราไม่กังวลเราไม่เร่งผลแล้วเราก็ทำไปเรื่อยๆดูว่าวิธีไหนที่ถูกกับเรา
ค่ะ ใช่
อย่างเหมือนของน้องออนนี่น้องออนค้นพบว่าเวลามันปวดน้องออนใช้วิธีประคบดีที่สุด
ค่ะ
มันแล้วแต่ บางท่านก็อาจจะใช้วิธีพอก
ค่ะ
บางท่านก็อาจจะใช้วิธีกัวซา
ค่ะ
ฝั่ง ตรงกันข้ามแต่ แล้วแต่ว่าใครจะใช้วิธีไหนค่ะ
ของหนูเนี่ยพอมันปวดหนูใช้ฤทธิ์เย็นเข้าไปช่วยมันก็หายบวมไปหายปวดไปแล้วก็หายไปเป็นวันๆนึกวันดีคืนดีขึ้นมามันก็แบบปวดขึ้นอีก ก็จะพยายามดูเรื่องอาหารเพราะบางทีเริ่มพิจารณาได้ว่าลองกินพวกธัญพืชพวกเม็ดถั่วเนี่ยถ้ากินพวก อะไรนะพวกอัลมอนด์หรือเม็ดมะม่วงหิมพานต์เนี่ยมันจะเริ่มมีอาการปวด
มันร้อนอันนั้นมันเกิน
ใช่แล้วก็
ธาตุมันจะเกิน
หยุดหยุดหยุดกินหยุดกินมันก็ไม่เอามันก็พยายามกินที่เราโอเคที่สุดแต่บางวันก็เคยเป็นนะกินเย็นมากก็ท้องมวนปวดท้องแล้วก็อะกลับมาถึงบ้านกินพริกไปเม็ดเออหายเลยอะไรอย่างเงี้ยคือมันต้องดูที่ตัวเองเราจะบอกไม่ได้ว่าเธอต้องทำอย่างนี้กับเรานะเธอต้องอย่างนี้นะคือเราต้องเอาที่อาจารย์สอนแล้วมาเขาเรียกอะไร บูรณาการกับตัวเอง คือหลักๆมันจะเป็น9ข้อแต่ว่าแต่ละคนน่ะการหายของแต่ละคนแต่ร่างกายคือร้อนเย็นไม่เท่ากันของหนูนี่จะเป็นสังเกตดูน่าจะเป็นร้อนเย็นต่างกัน
แต่ตอนนี้ <clears throat> วันแรกที่พี่เจอน้องออนกับวันเนี้ยคือมันต่างกันเยอะเลยนะ
<laughs>
วันแรกมานี่แบบแบกทุกข์มาเต็มกระสอบเลยนะ
ใช่แบบใจคือเรารู้ว่าแน่ว่ามันเป็นโรคมันต้องตายแต่ว่าใจมันก็กังวลนะคือมันก็กังวลเออเรารู้ว่ามันหายแล้วโรคนี้มันมีคนหายเยอะแต่คนไม่เป็นจะไม่รู้หรอกคนเป็นโรคมันจะเป็นอาการอย่างนี้อ๋อเป็นอาการนี้เองเหรอมีโรคที่มันร้ายอะไรอย่างเงี้ยแต่พอตอนหลังเราแบบว่าเริ่มทำใจได้นะเออนั่งเหมือนอาจารย์บอกว่าอะไรนะ
<laughs>
อะไรนะ
หายก็ได้ไม่หายก็ได้
หายก็ได้ไม่หายก็ได้เออตายตอนหายก็ได้เอ้ยตายหายตอนตายก็ได้หรือหายตอนเป็นก็ได้แล้วเราก็มานั่งดูทั่วๆไปทุกคนในโลกนี้คือก็เป็นอย่างนี้ทุกคนก็เป็นทุกข์แล้วก็ เกิดแก่เจ็บตายต้องเป็นโรคทุกคนเพราะเราทำมาไงพอเรามาพิจารณาอ๋อเราคงสร้างวิบากกรรมมาเนาะถ้าเราไม่มีวิบากกรรมเลวอะเราคงไม่เป็นแบบนี้เราคงสร้างมาเยอะเออรับไป คิดแบบเนี้ย
ค่ะก็มีความรู้สึก ยินดีกับน้องออนมากเลยพอเจอกันอ้าวน้องออนเป็นยังไงบ้างตอนนี้ก็ไม่เป็นไรพี่ก็เป็นแค่มะเร็งโอ้
<laughs>
แล้วหน้าตาเบิกบานเงี้ยก็มีความรู้สึกประสบความสำเร็จแล้วอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าเฮ้ยความดันมันหายไปนะเออเนี่ยอันดับแรกเลยโรคความดันนี่มันง่ายมากอะมันไม่ได้ยากแต่ถ้ามันจะมีช่วงที่มันช่วงรักษามันก็จะมีอาการกลับมาเราก็ต้องอยู่แล้วก็ ทำกับมันให้ได้มันก็จะไปของมันเองตามเพราะว่า โรคความดันไขมันเบาหวานเนี่ยคุณหมอแผนปัจจุบันยังบอกเลยว่ามันสามารถรักษาหายไม่จำเป็นต้องกินยาแต่เราต้องดูแลตัวเองเรื่องอาหารนู่นนี่แต่คนส่วนมาก ไปหาหมอกินยามันสบายไงใช่ไหมเช้ามากินเม็ดหนึ่งไม่ต้องมานั่งอดอาหารอะไรเงี้ยแต่ว่าเรื่องการกินอาหารตามหมออาจารย์หมอเขียวหนูว่ากินไปกินมาอร่อยแล้วก็ดีมีประโยชน์ด้วยแล้วตัวเบาสบายเนี่ยน้ำหนักลงไป13โลหุ่นดีเดินตัวเบาปิ้วมาก่อนนะตอนที่
หน้าตาสดใสกว่าตอนที่มาใหม่ๆนะ
ตอนยังไม่เออ ค่ะแล้วตอนที่หนูไม่ป่วยนะยังไม่ได้ป่วยไม่ได้เจอโรคนะรู้สึกตัวหนักแล้วมันดูแบบไม่สบายกายไม่สบายใจพอความรู้สึกว่าเออพอป่วยแล้วเรายอมรับกับโรคมันนะเออรู้สึกเราสบายไอ้ตอนโน้นอีก
อันนี้อยากจะให้กำลังใจ ท่านอื่นที่มีความรู้สึกว่าเป็นมะเร็งแล้วมันหดหู่มันเศร้าหมองอยากจะให้กำลังใจอะไรบ้างคะ
คือตามความรู้สึกของหนูนะคือเริ่มแรกก็ต้อง อยู่กับตัวเองให้ได้ก่อนอันดับแรก อยู่กับตัวเองให้ได้ก่อนว่าเออนะเราเป็นแล้วนะแต่ว่าเรา สามารถที่เป็นได้ หายได้ มีคนที่เขาเป็นแล้วเขาก็หายได้ เราต้องคือเริ่มสร้างกำลังใจก่อนอย่าไปท้อแท้ว่าโอ้ยฉันต้องตายแน่เลยฉันเป็นมะเร็งฉันต้องตายแน่คือการที่เราต้องตายอะเราต้องตายทุกคนตายตอนไหนเราไม่รู้แต่ว่าเราอย่าไปท้อกับโลกอย่าไปท้อกับทุกอย่างถ้าเราท้อเราแบบเศร้าหมองแบบ จิตใจพอเศร้าหมองปุ๊บร่างกายมันจะทรุดๆๆทันทีถ้าเราแบบไม่เศร้าหมองเราอยู่กับตัวเองเรามี ความแบบในใจของเราว่าเออเราสามารถทำได้นะเรา ดูแลตัวเองได้นะมีคนอื่นในโลกอีกมากมายที่เขาสามารถทำตรงนี้ได้เราลองดูลองสักตั้งหนึ่งลุกขึ้นมาสู้กับไอ้ตรงนี้แต่เราต้องหาวิธีการที่มันถูกกับเราเราอย่าไปหาวิธีการที่มันไม่ถูกกับเราหรือว่า อันไหนที่แบบเขารักษาแล้วมันหายน้อยเราก็ลองไปเปลี่ยนวิธีอื่นว่าเอออันนี้เขาหายเยอะนะเราลองทำตามดู ผมคิดอย่างนี้นะคะอันนี้ส่วนตัว
ค่ะขอบคุณน้องออนมากเลยนะคะสาธุค่ะ
ฝึก วางใจ คลายเครียดคลำทุกกลายกลำเป็นธรรม เมื่อดายอมรับวิบากกรรมนำพาหันเผชิญหน้า ไม่ว่าร้อนหนาว